สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กระถินน้อยจะพามาพบมาพ้อกับเมนูยำรวมทะเลนรกแตกจ้า มื้อนี้กระถินน้อยสิเฮ็ดน้ำยำสูตรน้ำปลาแดกจ้า ขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะแกะเปลือกกุ้งก่อนจ้า ผู้ใดต้องการความสวยงามก็เหลือตรงหางมันไว้ก็ได้เด้อจ้า แต่ว่ากระถินน้อยนี่บ่เน้นความสวยงามเนาะ อันนี้เราก็แกะเปลือกมันออก หลังจากนั้นเราล้างน้ำสะอาดแล้วจ้ะ เราก็มาผ่าหลังมันเนาะ แล้วก็เอาเส้นกลางหลังมันออก เพิ่นว่ามันเป็นเส้นเมากระถินน้อยก็บ่รู้ว่าเมาหรือบ่เมาอีหลีเนาะจ้ะ แต่ว่ากินแล้วก็บ่เป็นหยังดอก แต่ก็เอาออกเพื่อความสบายใจจ้ะ หรือผู้ใดจะบ่ผ่าหลังจะเฮ็ดเป็นโตๆเลยก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแต่ความมักเนาะ ถ้าแบบนั้นก็จะกรุบๆกรอบๆแบบหนึ่ง อ่ะ ทีนี้เราก็เอามาล้างด้วยน้ำโซดาจ้ะ ใส่โซดาลงไป แล้วก็เอาน้ำแข็งนอกลงไปเลยจ้ะ วิธีการนี้สิเฮ็ดให้กุ้งของเรานี่กรอบเด้งมากๆจ้า แต่ว่าน้ำโซดาไม่ได้ช่วยฆ่าพยาธินะคะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกจ้ะ หมึกกระดองบ่ ชื่อเพิ่น เราก็เอาตาเอาปากเอาอิหยังเพิ่นออกเนาะ เอาไส้เอาพุงเพิ่นออกจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้กระถินน้อยจะเฮ็ดแบบว่าโชว์ความเป็นตัวตัวของปลาหมึกเนาะ กระถินน้อยก็สิบ่ให้หนวดกับโตมันหลุดออกจากกันจ้ะ ก็ค่อยๆแงะออก แล้วก็จั่งล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งจ้ะ ไส้มันขี้มันก็เอาออกจ้ะ ทีนี้พอเราล้างสะอาดแล้วเราก็มาหั่นเป็นบั้งๆ แต่ว่าบ่ต้องให้มันขาดจากกันเด้อจ้า เวลาเราไปลวกเสร็จแล้วเรามาจัดจานมันก็สิมีความสวยงามเนาะ นานๆทีจะมีความสวยงามกับเขาบ้าง นี่จ้ะ นี่เราก็ตั้งน้ำร้อนเลย ใส่ตะไคร้ลงไปสิได้ซอยดับคาวจ้ะ พอน้ำเดือดคักๆแล้วเราก็เอาปลาหมึกลงไปลวกจ้า ลวกประมาณจักสามสิบวิก็พอจ้ะ มันจะได้บ่หดจนเกินไปเนาะ มันจะได้มีความกรุบกรอบ พอเราลวกได้ที่แล้ว เราก็ตักขึ้นมานอกน้ำเย็นทันทีเลยเด้อจ้า วิธีการนี้สิเฮ็ดให้ปลาหมึกของเรากรอบเด้งเนาะ ตักขึ้นแม่ ตักขึ้นแม่ นี่จ้ะ น้ำเย็นเจี๊ยบ ตักปลาหมึกขึ้นมาเลย อย่าให้หนวดมันหลุดเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิบ่สวยบ่งาม ทีนี้เราก็มาปรุงน้ำยำของเราเลยจ้า อันนี้ก็เป็นน้ำตาลปี๊บ กระถินน้อยใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองหนึ่งช้อน แล้วก็มีหัวกระเทียมดองนำเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้า อันนี้ก็เป็นน้ำปลา น้ำปลานี่ใส่ไปเลยสามช้อน อันนี้เป็นน้ำปลาร้า มื้อนี้กระถินน้อยใส่น้ำปลาร้าพ่อดาวบ้านดอนจ้ะ ใส่ไปเลยสองทัพพี มันแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ มันมีความข้นความนัว เป็นแบบอีสานเฮา อันนี้ก็ผงนัวตามใจชอบจ้า อันนี้ก็เป็นบักนาวบีบจวดลงไปเลยจ้า อันนี้เป็นบักนาวหน่วยใหญ่เนาะ กระถินน้อยก็สิใส่หน่วยหนึ่งจ้ะ ใส่ลงไปเลย หรือผู้ใดมักเปรี้ยวมากๆก็สามารถปรับเพิ่มปริมาณได้เด้อจ้ะ ไผมักเปรี้ยวมักหวาน เอารสชาติที่เฮามักจ้ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลมันละลายได้ที่จ้ะ นี่ละลายแล้วจ้ะ เข้ากันอัวรัวละ เดี๋ยวเราก็ซิมเบิ่งจักหน่อยเนาะ ถ้ามันได้รสชาติแล้ว ทีนี้เราก็โรยพริก อันนี้เป็นพริกแห้งที่เราป่นเราตำไว้เนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลย ผู้ใดมักเผ็ดหลายใส่หลาย ไผมักเผ็ดน้อยใส่น้อยจ้า คนให้มันเข้ากัน อันนี้ก็เป็น เอ่อ หอมแขกจ้า แล้วก็มีผักขึ้นฉ่ายเนาะ แต่ว่ากระถินน้อยจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ใดมักแบบเปรี้ยวๆ สามารถสับบักม่วงเปรี้ยวใส่ลงไปยำนำก็ได้เด้อจ้า อันนี้ก็สิเพิ่มรสชาติความแซ่บความนัวได้อีกเนาะ อ่า ทีนี้เราก็ราด อันนี้เป็นหอยนางรมนะจ้า อยู่ตรงกลาง ตอนนี้หอยของเราก็จมน้ำไปแล้ว น้ำท่วมหอย นี่ราดน้ำยำลงไปเลยจ้า เห็นบ่กุ้งของเฮานี่จะมีความแบบ ใส ความสด ความกรอบเนาะ ปลาหมึกก็กรอบๆเด้งๆ สวยงาม นี่เรียบร้อยแล้วจ้า เมนูสำหรับ มื้อนี้ ยำทะเลรวมนรกแตก สูตรน้ำยำปลาร้าจ้า มาเด้อมาเด้อจ้า ไผสิกินแซ่บๆกับกระถินน้อย ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจส่งมาให้กระถินน้อยรัวๆเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย